ทางมาจาก เกาะใหญ่ แล้วก็มา ดูที่หลวงปู่ทวดผูกเปล
ต้นเมาบุกเล็ก
ที่ต้นเม่าผูกเปลก็คิดว่าจะพี่น้อง ทั่วโลกนะ แล้วก็ มาได้สถานที่นี้ คุณสมัยจะจัดการพัฒนา ตรงนี้อยู่ตอนนี้วันนี้
ในสมัยนี้ มีความเชื่อว่าตรงที่ตรงนี้นะมันเป็นที่ปลูกเปลหลวงปู่ทวดนะ
โอ้ใช่เลยมาห้าหรือเป็นแค่ 100 ปีแล้ว
ถึงวันนี้เนี่ยเรา มาวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีนะได้มาเห็นตอนมาตอนเนี้ยที่ปลูกเปลนะ
อ่า อ่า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 
ตอนมาตอนปลูกเปลคือตอนนี้
ใช่ใช่
ความตั้งใจของน่าเชื่อต้องการ ให้มีผู้ใจดีที่มาอยากจะพัฒนาใช่ไหมอยากพัฒนาตรงเนี้ย
อ่า ใช่
ซึ่งแต่บ้านเรากับตะล่วงบทตั้งแต่นะตั้งว่าเราอีก็เทดินเนี่ยนะที่ดินทำนุนหรือว่าทำคลองใต้กันก็แล้วแต่
นี่ก็ว่าเลยเพนี่โลโก้
นี่กี่ลายครับเนี่ยที่
เล่นแล้ว เจ้านั้นไม่ให้
ก็กลายทั้งหมด
ไม่ให้แกก็คือ
หกลายที่เริ่ม
ออกลายว่าเรา
ลำให้ไป
จากตรงนี้เขต
พอว่าแกซื้อเสร็จ
อ๋อ
ติดต่อตรงนี้ใช่ไหมครับ
แล้ว
ตรงนี้อันจ้ามลายให้ลูก
ถึง กาแกให้
ตึงตาออกโนกาจ้ามลายจ้ามลายว่าแกแจกลายไปนะ
น้องบ่าวของเจ้านั้น แกเอาลูกล่ามันด้วยแกให้ลูกน้องบ่าวหนังว่า
นี่พอถ้าพอรวมปริมาณบริเวณเนี้ยจะกี่ลายได้ตอนนี้
พอมันเดินแกให้ยิง
ประมาณ 6 ลายว่า
ปังนู่น ยิงปังนู่น
หกลายว่าชมในชม
ใน
สังทิลิ
สังซีรี
อยู่บ้านเล็กที่ 30หมู่ที่ 5ตำบลดีหลวง
ถวายที่ดินไปเท่าไหร่กี่ไร่
มีความตั้งใจจะมอบที่ดินจำนวน
ต่ำตานนก้ามา
ทำตานุ่นก้าวมาตำนนนั้นประมาณแล้ว
ให้แล้วนะ
บัตรการ ท่านอาจารย์ทั้งสามองค์นะครับ
เจริญพร
กับผม นายสิทธิบุญสร้างเป็นข้าราชการบำนาญของสำนักงานศึกษาการปากงาของจังหวัดนครศรีธรรมราช เต มาที่นี่นะครับปวดตึงนะ มีคนปรารภว่าตรงนี้ เต หลวงปู่พวกเปรเป็นสถานที่จริง
กล่าวถึงไปเล็กเดียว
ครับ ครับต่อ
กับหลวงให้ข้อมูลสักนิดหนึ่ง
ครับ
ว่า ในเมื่อก่อนตรงนั้นนั้น เป็นเทแต่ว่า หลวงพ่อเนียนได้สร้างไว้เพื่อว่าได้ให้กับลูกกับหลานนะ
ครับ
อันนี้ความจริงมันมาปนี้ถึงพอเกิดการท่องเที่ยวปะโค
อืม ครับ
ต้นเลียบดีล่วงขึ้นมา กา สมมุติตรงนั้นให้เป็นที่ผูกเปล
อืม
คือเป็นถุงหน้าเหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือความจริงขึ้นมาเราสมมุติไว้ก่อนเพื่อความสะดวกเพื่ออะไรซึ่งไอ้พื้นที่ตรงนี้ถ้าเราบุกเบิกตรงนั้นให้เขาโหลจักโกนั้นมันยังไม่ได้เพราะเนี่ยเหมือนวันนี้เลย
ครับ
โดยเร่งติดต้านเรืออะไรแต่เราหลายๆคนได้ว่าตรงนี้เป็นที่เดิมของหลวงปู่ทันนั้น
ครับ
เราก็มาช่วยกันอนุรักษ์ไว้แต่เมื่อมีปัจจัยสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยโดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่เอง
ครับ อืม
ได้ให้ส่วนหนึ่งและก็เราคอยขยายเสือเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่ง
คนโกงว่าว
ครับ
นั่นก็เป็นกุศลและเจตนาของท่านที่ว่า
อืม
เป็นแรงหนุนให้มาเกิดวันนี้ขึ้น
ครับ
ตรงนี้ก็ที่หลวงพ่อย้ำไปนิดนึงว่าเราอย่าเข้าใจผิดหรือว่าอย่าเข้าใจเขวกันตรงนู้นว่าใคร
ครับ
ตรงนู้นก็หนาเปลเดี๋ยวมาตรงนี้ก็หนาเปล
อ่าครับ
คือตรงนี้เป็นสถานที่จริงๆอ่ะ
อืม
ตรงโน้นเป็น
อืม
เยอะ
สถานที่เราสมมุติขึ้นมาทีหลัง
ครับครับจำลอง
กะ
อืม
จำลองครับ
ผมตอน
จำลอง
พอล่วงเองตอนไม่บวชก็เคยถือไม่ก็เป็นโฆษกในพิธีการพิธีกรก็มาเปิด
ครับ อืม ครับ
ก็พอล่วงกันได้เหลาบอกกล่าวก็วันนี้แหละที่ไปที่มาของนาเปลตรงนู้น
อ๋อ
ครับ
คือไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรนะ
ว่ามันเหตุผลตอนไปมาเป็นเปล ไม่ได้มีความขัดแย้งในพื้นที่
มีความขัดแย้งอะไร
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแต่ตอนนี้อยู่เราต่างใต้เราเรียกว่าสั้นนะสั้นเจ้าหรือสั้นกระตุบเนี่ย
ครับ
อันนี้คือ เจ้าคณะอำเภอคือ ท่านเจ้าวัดวัดปะโคในตอนนั้นเลย
ครับ
แล้วก็เจ้าอาวาสวัดต้นเลียบในตอนนี้
อ่า
ครับ
ท่านเป็นผู้เอามา
อ๋อคือ
ประดิษฐานมาตั้งมาวางไว้เลกอน้
ทุกคนก็รู มานานแล้วแล้วนะครับ
ซึ่งในพื้นที่นี้ประชากรชาวบ้าน จะรู้กันหมดว่าจุดนี้
อืมครับ
ครับ
ก็เขาก็บอกเขตบอกอันนี้เรากล่าวได้เลยนะตอนนี้ถึงว่าไม่เป็นนั่นก็
ครับครับครับ ครับ
มีอยู่ในสมุดก้อยด้วยที่เป็นหลักเป็นท่านอยู่
อืม ครับ
แต่ว่า บหลวงเองได้เคยสีลอกไว้เหล็กสมัยเป็นสามเณร
อืมครับ
ก็เลย ขัดไส้ดาดมาบอกกล่าวกับญาติ
อืม
กับสาธุชนที่ได้ควังได้แลอยู่ตรงนี้ด้วยเขียนไว้ว่า
ครับครับ
ผู้เท้าลาววายพอเป็นส้นเท ซึ่งเหลืองหน้าเปลเทโคกดอนเมาเนี่ยเขาเรียกโคกดอนเมา
อืม โอ้ครับ
เป็นโคกดอนเมาเดิมก่อนนี่เรียกว่าหน้าเปลนี่
ครับ
พอหูแม่จันบอกกันคราวๆไม่สั้นไม่ยาวพออ้อมปากอ้อมคอ
อืมกับกันกลอนกลอน
พญางูค่ายแก้ว ให้แคล้ว ให้เหลวคลายพด ค้นพ้องกันหมดจังงังหนังคอ